สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับครูศิริโชคนะครับ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ของเรียนวัดโพงามนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มาที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ วันนี้เราก็จะเรียนเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นเรื่องของการ คูณนะครับ ก่อนไปการคูณขอทบทวนก่อนครับ ที่เราเรียนมาทั้งหมดก็จะมีอะไรแล้วครับ การบวก การลบ ตอนนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณนะครับครูจะขอทบทวนนะครับ การบวกการลบ การบวกการลบ เวลาบวกตัวเลข สมมติมีตัวเลขมา2บรรทัด นะครับ หลัก สัก หลักหมื่นแล้วกันอะ เวลาบวกหลักหมื่นกับหลักหมื่น เวลาบวกจะบวกจากด้านหน้า ไปด้านหลังหรือด้านหลังมาด้านหน้าครับ ทบทวนกันเร็ว ก็ต้องบวกจากด้านหลังใช่ไหมครับ บวกแล้วก็ทด บวกแล้วก็ทดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นการลบจะเป็นไงครับ จากด้านหลังมาด้านหน้าอีกไหม ไม่ใช่นะครับ เราก็จะลบจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ถ้าบวกจะเริ่มบวกจากหลังไปหน้า แต่ถ้าลบ จะเริ่มจาก หน้าไปหลังนะครับ การคูณ ก็จะเหมือนกับการบวกหรือการลบ การบวกนั่นเองครับ ก็จะคือจะคูณจากหน้าไปหลังนะครับ จะคูณจากหน้าไปหลังนะครับ ก็คือเอาง่ายๆครับ การบวกจำนวนเพิ่มขึ้น เราก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นไป แต่ถ้าเกิดการลบมันจำนวนลดลง เราก็จะเริ่มจากหน้าลงมาข้างหลังนะครับ ก็คือถ้าบวกกับคูณมันจะเพิ่ม มันจะต้องดำเนินการจากด้านหลังไปข้างหน้า เพราะตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มาเข้าสู่การคูณกันเลยครับนักเรียนครับ การคูณจำนวน1หลักกับจำนวนที่มากกว่า4หลักนะครับ แต่ตอนนี้กูขอทบทวนก็คือยกตัวอย่างง่ายๆมาเลยครับ521คูณ2นะครับก็คือมาทบทวนก่อนว่าการตั้งคูณตั้งอย่างไรนะครับ ก็วิธีทำนะครับ ก่อนอื่นก็เขียนตัวเลข ตัวแรกเลยครับ521ตั้งนะครับ จากนั้นเขียนเลข2ให้ตรง กับหลักหน่วยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ให้ตรงกับตัวสุดท้ายก็คือเลข1นะครับ แล้วใส่เครื่องหมายคูณพอใส่คูณใส่เครื่องหมาย ขีดนะครับ ขีดก็คือเราจะทำการคูณบรรทัดนี้แล้วเราก็เริ่มคูณจากหลังไปหน้าเลยครับ2 1 2นะครับพอเราก็เริ่มคูณจากหลังไปหน้านะครับ ไล่คูณทีละตัว2 1ได้2 2 2ได้ อะไรครับ 2 2ได้4 2 5ได้10เอา10ใส่ยังไงครับ ต้องไปเบียดกันอยู่ไหม ไม่ต้องครับนักเรียนไม่ต้องเบียดนะครับนักเรียนใส่เหมือนเพิ่มไปอีกหนึ่งหลักเลยนะครับนักเรียนไม่ต้องมาเบียดกันไว้เป็นตรงนี้เลยนะครับว่าต้องเขียน10เบียดกันไว้เห็นนักเรียนหลายคนนะครับชอบทำผิดนะครับตรงนี้เราจะไม่เบียดกันไว้นะเราก็เหมือนเพิ่มไปอีกหนึ่งหลักก็คือเว้นระยะห่างเท่าเดิมเลยนะครับก็คือเว้นระยะห่างไปเท่าเดิมเพิ่มไปเลยมันจะเลยก็ช่างมันเห็นไหมครับการคูณสังเกตเลยเลขมันจะเพิ่มขึ้น เราก็เลยจะเริ่มทำการคูณแต่หลังไปหน้านะครับเพราะเลขมันเพิ่มขึ้นเราเลยต้องคูณจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับ <coughs> แล้วพอคูณเสร็จยังเสร็จแล้วเราทำไงปิดครับ ทำการ ขีดเส้นใต้2เส้นเพื่อให้รู้ว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ ตอบได้เลยครับคำตอบก็คือ 1,042 นะครับอันนี้คือหลักร้อยคือง่ายนะเพราะเราอยู่ชั้นอะไรแล้วป.4 แล้วเราจะไม่มาคูณหลักร้อยอยู่ใช่ไหมครับเพราะนั้นไปยากๆกันเลยครับนักเรียนครับ ครูยกตัวอย่างมาเริ่มมาเป็นหลักพัน นิดหนึ่งนะหลักพันนะ 1,462 คูณกับ3เราก็ต้องเอาอะไรไปตั้งก่อนครับวิธีขั้นตอนที่1เอา 1,462 ไปตั้งถูกไหมครับแล้วเอาเลข3ไปใส่ตรงหลักอะไรครับ ตรงนี้ห้ามพลาดเลยครับตรงหลักหน่วยนะครับก็คือเลข2นะครับพอใส่เลข3เสร็จนะครับนักเรียนทำเป็นขั้นตอนนะเอา ตัวเลขชุดแรกไปเขียนปุ๊บเอา3ใส่หลักหน่วยพอใส่หลักหน่วยเสร็จใส่เครื่องหมายคูณพอใส่เครื่องหมายคูณใส่ขีดบรรทัดนะครับทำนี้เลยนะเขียนตัวเลข ใส่ตัวเลข ตัวที่2ให้ตรงกับหลักหน่วยใส่เครื่องหมายคูณแล้วก็ขีด เส้นใต้นะครับ พอได้แล้วอย่างนี้แล้วก็ทำการคูณได้เลยครับผม3 2 6พอคูณเสร็จก็ไปตัวต่อไป3 6 18 18ทำไงครับลืมหรือเปล่า ใส่อะไรทดอะไรครับใส่หลักหน่วยทดหลัก10นะครับ10 8ใส่8ทด1นะครับใส่8ทด1นะ แล้วก็คูณตัวต่อไปเลย3 4 12มีทดไหม12ทดอีก1ก็เป็น13 13ก็ใส่3ทดอีก1นะครับ ก็ใส่3ทดอีก1 3 1 3ทดอีก1ก็เป็น4คูณเสร็จยังครับ เสร็จแล้วเราก็ทำเครื่องหมายปิดการคูณนะครับเราคูณแค่นี้ครับเราก็ตอบได้เลยคำตอบคือ 4,386 ง่ายไหมครับง่ายเลยนะครับนักเรียนครับข้อต่อไปครับเพิ่มอีกนะเป็นหลักหมื่น 26,819 คูณด้วย5นะครับนักเรียน เหมือนเดิมขั้นตอนแรกทำไงครับเขียนตัวแรกเลขไปก่อนเลย 819 ตอนนี้ไม่ใส่ลูกน้ำไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนตอบต้องใส่นะครับตอนนี้ตอนคูณไม่ใส่ได้นะครับแต่ตอนตอบเราต้องใส่นะครับอ่ะเราเขียนไปครับ 26,819 นะครับแล้วก็เขียนเลขอะไรต่อเลข5นะครับเขียนตัวเลขครบก่อนเลข5ตรงกับเลข9นะครับเลข5ตรงกับเลข9แล้วใส่เครื่องหมายคูณนะครับเพราะข้อนี้ให้ทำการคูณพอใส่มาคูณเสร็จก็ขีดเส้น ขีดเส้นทำการคูณได้เลยนะครับคูณไล่ไปทีละตัวนะครับไม่ต้องรีบนะครับตัวแรกนะครับจับคู่ตัวแรกเลย5 9 5 9ได้อะไรครับ45ใส่5ทด45ใส่หลักหน่วยทดหลัก10 45ใส่5ทด4นะครับ ไม่ใส่4ทด5นะ45ใส่5ทด4เอาหลักหน่วยมาใส่แล้วหลัก10ไปทดนะครับ5 1 5ทดอีก4เป็น6 7 8 9นะครับก็จะได้9นะ5 8 40 40ใส่หน่วยทด10ก็คือใส่0ทด4นั่นเองนะครับนักเรียนอ่ะ5 6 5 6อะไรครับ30ทดอีก4ตึ๊บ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 เป็น34ใส่4ทด3นะครับใส่หน่วยทด10นะใส่หลักหน่วยทดหลัก10นะครับก็คือใส่4ทดด้วย3 5 2 10ทดอีก3 10 11 12 13อันนี้ก็ใส่ไปเลยครับพอไม่มีให้เลขให้ใส่แล้วก็ใส่13ไปเลยแล้วก็ปิดการคูณนะครับเราก็ได้แล้วครับคำตอบของเราคือ 134,095ง่ายไหมครับง่ายนะครับแต่เราต้องทำเป็น step step เป็นขั้นตอนไปนะครับค่อยๆคูณค่อยๆทดนะครับคิดค่อยๆคิดนะครับไม่ต้องรีบนะครับการคูณใจเย็นๆเพราะว่าถ้าผิดตัวหนึ่งคือคำตอบผิดหมดเลยนะครับสมมุติครูคูณตัวแรก5 9 15ใส่5ทด4 5 1 5ไปเลยใส่5เงี้ยคำตอบก็ผิดไปเลยนะครับผิดไปเลยนะ ค่อยๆดูว่ามีทดไหมเวลาทดก็เขียนให้ชัดเจนเลยว่าทดอยู่ข้างหน้าเขียนตัวเลขไว้ข้างบนเลยนะครับ เขียนไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องปล่อยให้กระดาษว่างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับครูก็จะมีใบงานที่ 3.1 ให้กับนักเรียนนะครับให้นักเรียนไปทำการคูณนะครับลงในแบบฝึกหัดหรือว่าใบงานมาให้ครูนะก็คือการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน4หลักนะครับแล้ว ก็เอามาส่งนะครับอันนี้ก็ครบ4สัปดาห์แล้วนะก็จะครบพอดีนะครับ4สัปดาห์แล้วก็เดี๋ยวเรามารับใบงานต่อไปกันนะครับก็ทำให้สนุกนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำครับก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมนะครับใส่แมสล้างมือและดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับช่วงนี้ระบาดหนักมากเลยนะครับนครปฐมเรานะครับวันนี้ครูขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม